วันนี้มีเมนูล้างตู้เย็นมาอีกแล้วค่ะ ไปค้นเจอปลาทูที่เหลือหนึ่งตัวยังทานไม่หมดนะคะ ก็เลยเอามาจัดการทำน้ำพริกปลาทูค่ะ โดยเริ่มจากการเป็นแม่บ้านยุคใหม่แบบบุ๋มนะคะ ก็ไม่ต้องทำอะไรให้มันยุ่งยากค่ะ ปกติแล้วเนี่ยบางคนเขาก็เอาไปต้มกับน้ำปลาร้านะคะ แล้วก็เอาพริก เอาหอมแดง เอากระเทียมลงไปต้ม แล้วก็นำมาโขลกนะคะ แต่วันนี้ไม่เลยค่ะ บุ๋มเอาใส่หม้ออบลมร้อนค่ะ พริก หอมแดง กระเทียม ปลาทู ใส่ในหม้ออบลมร้อนทั้งหมดค่ะ เสร็จแล้วพอสุกนะคะ ก็เอามาวางพักให้เย็นค่ะ หลังจากนั้นก็เอาปลาทูค่ะมาแกะนะคะ วันนี้จะทำเมนูนี้ไปให้แม่ทานนะคะ คนที่เขาอายุเยอะๆเนี่ย เขาจะมองไม่ค่อยเห็น แล้วก็อาจจะแบบว่ามีก้างอะไรติดคอได้นะคะ เพราะฉะนั้นเวลาแกะปลาทูเนี่ย ก็ต้องแกะให้มันแบบดูดีๆนะคะ ดูแบบละเอียดไม่ให้มันมีก้างนะคะ เพราะว่าปลาทูเนี่ยบางส่วนของปลาทูเนี่ยเขาก็จะมีแบบก้างติดขอบเล็กๆ ซึ่งบางทีเนี่ยเราเอาไปตำแล้วเนี่ยมันอาจจะมองไม่เห็นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องดูดีมากๆเลยนะคะ หลังจากนั้นนะคะ บุ๋มก็ตำพริก ตำหอมแดง ตำกระเทียมนะคะ ให้ละเอียดเลยนะคะ วันนี้แบบละเอียดยิบเลยนะคะ ตำเสร็จแล้วเนี่ยก็เอาปลาทูค่ะ เนื้อปลาทูมาลงตำนะคะ ตำให้ละเอียดเหมือนกันค่ะ ตำเข้าด้วยกัน บางคนจะใส่ปรุงรสด้วยน้ำปลาร้า น้ำปลา ผงชูรส น้ำมะนาวนะคะ แต่วันนี้บุ๋มไม่ทำเป็นน้ำพริกปลาทูที่ใส่ปลาร้านะคะ เป็นน้ำพริกปลาทูเฉยๆนะคะ ก็บุ๋มก็จะใส่แค่ปรุงรสด้วยน้ำปลา ผงชูรส แล้วก็น้ำต้มสุกนะคะ ไม่บีบมะนาวด้วยค่ะ เพราะว่าแม่ไม่ชอบทานมะนาวนะคะ ที่แบบว่าน้ำพริกที่มันมีรสเปรี้ยวนะคะ แต่ใครชอบน้ำพริกแบบไหนก็ทำได้ตามความชอบเลยนะคะ วันนี้น้ำพริกปลาทูก็เสร็จแล้วค่ะ ทานกับผักสดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหน่อไม้ ผักแพรว เลดโอ๊ก แตง แตงกวา แตงร้าน มะเขือนะคะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือกิมจิเมืองไทยค่ะ กิมจิเมืองไทยหรือส้มผักนั่นเองนะคะ วันนี้มีส้มผักดองไว้แช่ตู้เย็นไว้นะคะ ก็เดี๋ยวเอาออกมาทานด้วยกันกับน้ำพริกปลาทูนะคะ บุ๋มจัดผักลงกล่องให้เรียบร้อย และน้ำพริกลงกล่องเรียบร้อยแล้ว ก็จะเตรียมไปให้แม่ที่บ้านนะคะ วันนี้ได้ข้าวใหม่มานะคะ หลังจากฤดูการเก็บเกี่ยว ช่วงนี้เป็นช่วงเกี่ยวข้าวนะคะ ของสำหรับคนที่ทำนา บุ๋มได้ข้าวใหม่มาทาน วันนี้นึ่งข้าวเหนียวใหม่ กลิ่นหอมมากเลยค่ะ สงสัยข้าวจะหมดกระติ๊บอีกแน่ๆเลยค่ะทุกคน